สวัสดี ก่อนที่คุณจะเริ่มการผจญภัย ให้ฉันเล่าเรื่องเมื่อนานมาแล้วให้คุณฟังก่อนนะ กรุณาช่วยนั่งลงแล้วให้ความสนใจด้วย เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมาก อะแฮม นานมาแล้วสองเผ่าพันธุ์ได้ปกครองโลก มนุษย์แล้วก็ monster จนกระทั่ง สงครามได้ปะทุขึ้นระหว่างสองเผ่าพันธุ์ การต่อสู้นั้นทำให้มิตรภาพนั้นได้แตกสลาย วิญญาณมากมายต้องสูญเสีย ด้วยฝั่ง monster ที่มีจำนวนน้อยกว่า จึงได้พ่ายแพ้ไป แล้วก็ได้มีการใช้เวทมนต์ผนึกพวกเขาไว้ในใต้ดินที่พวกเขาเรียกไว้ว่าบ้าน หลายปีต่อมา ที่ อี บอท สองศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ ตำนานบน ภูเขาที่ไม่มีใครได้ที่ใครไปก็ไม่มีวันได้กลับมา ก็ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ หนาวก็เปียก พยายามที่จะหาที่หลบฝน ส่วนเรื่องราวที่เหลือก็ให้มันเป็นประวัติศาสตร์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Natchanon TH นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่เกม TS Underswap นะครับผม เผื่อใครไม่รู้ว่า Underswap คืออะไรนะ Underswap ก็ประมาณว่าเป็นการสลับบทบาทของเกม Undertale นะ อย่าง เนื้อเรื่องของตอนแรกทุกคนก็จะเห็นเป็นทอเรียลใช่ไหมปกติหน้าปกตรงนั้นมันต้องเป็น Asgore นะ อย่างทอเรียลกับ Asgore สลับบทบาทแบบ สลับตำแหน่งเฉยๆนะแต่นิสัยท่าทางก็ยังดูเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็น แซนกับแบบพาไปรัสก็จะสลับบทบาทเหมือนกันนะ อย่างแซนจะทำตัวเหมือน เป็นตำแหน่งของพาไปรัสส่วนพาไปรัสก็จะทำตำแหน่งของแซนแต่เพียงแค่นิสัยยังดูเหมือนเดิมนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งเกมนี้มันก็ออกมาปีกว่าแต่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่แต่ผมไม่รับประกันว่าผมจะสามารถเล่นเกมนี้จบได้ไหม เพราะเกมเนื้อเรื่องของถือว่าค่อนข้างยาวผมแค่มาลองเกมนี้เฉยๆนะ โอเคตั้งชื่อเขาว่า TH เนี่ย ไม่รู้จะคิดชื่ออื่นว่าอะไร นี่ตัวเราก็ตกลงมาทุ่งดอกไม้เช่นเดิมฮะ อ๋อนี่ไงตัวเราเป็น Chara นะ สลับบทบาท โอเคถือว่าห้องต่างๆนี่สวยมากเลยนะอุ๊ยอันนี้อะไร มันก็เป็นเพียงแค่ชั้นวางที่ทำจากกระดาษ อุ้ย โอ้ฉันทิมมี่ยินดีต้อนรับสู่ทิมช็อป โอ้ human มนุษย์ <laughs> โอ้ มนุษย์นั้นได้รับส่วนลดพิเศษ อ่าที่ทิมช็อปมีสินค้ามากมาย สินค้าดีสินค้ายอดเยี่ยม และสำหรับเธอจะมอบสินค้าที่ดีที่สุดใน Underground ก็คือข้อมูลเบื้องต้นไง หมายถึงอะไรนะ ฮะเธอไม่มีเงินนั่นเหรอ <laughs> โอ้ เองพูดอะไร อ่าเวลาสำหรับทีมเย่ อืม โอ้ดูวิญญาณตรงนั้นน่ะ ก็ใน Underground นี่วิญญาณนี่มันมีค่ามากนะ ทุกคนนั้นต้องการวิญญาณ ก็วิญญาณของเธองั้นมันเป็นสีแดงนะ ซึ่งหมายถึงก็คือ เพราะทุกคนนั้นพยายามที่จะเอาวิญญาณ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะ เธอต้องควบคุมวิญญาณด้วยแป้น แล้วก็เออการโจมตีเอ๊ะไม่ การโจมตีมัน human ระวัง <laughs> ทำไมต้องเรียกเราว่า human ด้วยอ่ะ <laughs> เอ๊ะแต่การโจมตีมันก็เป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอเป็นรูปอย่างนั้นอะ โอ้ มนุษย์นี่เชี่ยวชาญจริงนะ อ่ะงานดี เธอนี่ดูเป็นธรรมชาติมากนะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ อ่า นั่นก็คือเลเวลหมายถึงคือ love ไง love ที่เธอจะได้จาก Underground เธอต้องได้รับค่า love เพื่อที่จะเอาตัวรอด และทิมต้องการค่า love มากๆเฮ้ย ดังนั้นมนุษย์ราคาสำหรับการสอนครั้งนี้ก็คือ ให้ทิมมีค่า love เอออ่ะโอ้ยเดี๋ยว ลืมดู โอ้ไม่เอานะอย่าแปลกใจเลย เธอคิดเหรอว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เธออยู่ในที่ที่มีวิญญาณแบบนี้ และหวังว่า คิดว่าฉันจะนั่งอยู่ที่นี่แล้วไม่ทำอะไรเลยอะ หลังจากที่ห่างหายไปนานอย่างนี้ ถ้าเธอคิดว่าคำตอบว่าใช่ก็โทษนะแต่ เธอคิดผิด ดังนั้นช่วยฉันแล้วก็ เอา วิญญาณมาให้ฉัน ว้าโอ้น่ากลัวกว่าฟาวีก โอ้ฮาวดี้ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ นั่นเขาอะ อย่าง Asgore แน่นอน ไอ้คนร่างใหญ่เนี่ย หลังจากที่เราสนุกกันมาสักพักน่ะ เฉพาะใครบางคนที่ชอบมาขัดจังหวะนะ ฉันว่าทีมคงต้องไปแล้วล่ะ bye bye ฮูเมน ไปละ โอ้ Asgore นี่ไงเวอร์ชันทอเรียล โอ้ฉัน เออ อ่ะ เธอคงเป็นมนุษย์สินะ ฉันไม่ได้เห็นแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะ และเธอยังเป็นเด็กอีกด้วย โอ้กอรี่ เจ็บหรือเปล่าเด็กน้อย ฉันขอโทษนะที่มาไม่ทันอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะพร้อมเดี๋ยวจะเตรียมพร้อมกับเรื่องนั้นนะ บางทีฉันควรจะมีหมอนไว้บนดอกไม้บ้างนะ แต่ฉันคิดว่าก็คง ไม่ใช่ทั้งที่นี่และที่นั่นหรอกนะ อ่ะฮาวดี้ฉันชื่อ Asgore เดเมอร์นะ ฉันมาที่นี่ทุกวันเพื่อมาดูแลดอกไม้ ก็ดูเหมือนว่าวันนี้คงต้องลาเว้นนิดหน่อยอ่ะ อ่ะมาเถอะเด็กน้อย ฉันจะแนะนำสถานที่นี้เอง เธอเดินไหวไหมโอเคมากับฉันนะ โอ้ย ดูเปลี่ยนไปคนละคนเลยจะเป็นคนแบบใจดีสุดๆเลยคุณพ่อ ยินดีต้อนรับสู่รูชโฮมนะซึ่งเป็นเมืองของเหล่าสัตว์ประหลาดนะ ก็ยังมี puzzle ที่ต้องแก้ไขอยู่ ทำไมถึงไม่ให้ฉันแสดงดูล่ะ อืม save ก่อน ปึ๊บ นี่คงต้องใช้เวลาสักพักนิดหน่อยนะ โลกใบใหม่ของเรา monster ที่อยู่ใน underground นี้ แม้ว่าทั้งหมดนี่ กำแพงของ รูชโฮมมันค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้ฉันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เอฟ พี ฟื้นฟู เซฟโอเค โอเค เอา <laughs> เอาฉากตรงกลางก็มีให้เดิน เราไม่เดิน ไอ้สนุกมากเลยนะ บางครั้งฉันเองก็ลืมเหมือนกันว่ารูชโฮมนั้นมันเล็กแค่ไหน ก็ชัก มันก็คงเป็นเหตุผลของคนแก่มั้ง อ๋อ <laughs> Asgore มันดูตัวใหญ่เลยคิดว่ารูช รูชมันดูเล็กๆเนาะ เห็นยังหมอบตรงประตู ก็เรามาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ เธอคงอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องแก้ puzzle พวกนี้ หลังจากสงคราม เราก็ได้ทำ puzzle เหล่านี้เพื่อป้องกันมนุษย์ลุกรานขึ้นมานะ จากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้หยุดทำสักพักเลยอะ แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันพวกเราอะ อ่า ทุกวันนี้ก็มันก็เป็น puzzle ที่แก้ไขเพื่อที่จะไปต่อนะ งั้นอ่ะ ลองดูนะ อ่ะ ลองอ่านไปดีกว่า ข้างหน้านั้นมันเป็นโลกที่ไม่ค่อยแน่นอน ซึ่งความจริงได้ถูกปิดบังด้วยความที่ไม่ซื่อสัตย์ ด้วยการใช้ปัญญาเท่านั้นถึงจะ ลืมตาได้ อ่า มันต้องอ่านป้ายก่อนเยอะ แก้อะไรได้ ฉันพูดความจริงเสมอ เพื่อที่จะไปต่อคุณต้องกดชั้นอีกครั้งหนึ่ง ระวังไว้เนื่องจากสวิตช์ขวาสุดเป็นคนโกหก อือฮึ ป้ายความผิดให้คนอื่นเฉยเลย ฉันเป็นคนโกหก เพื่อที่จะไปต่อคุณต้องกดฉัน คุณ ต้องกดสวิตช์ขวาสุด ระวังไว้เนื่องจากสวิตช์ขวาสวิตช์ซ้ายงั้นโกหก ต้องกดขวาสุดเหรอ อืม ฉันพูดความจริงเสมอ เพื่อที่จะไปต่อคุณต้องกดฉัน ระวังไว้เนื่องจากสวิตช์กลางเป็นคนโกหก มันบอกให้คลิกขวาสุดเนาะ ซึ่งไอ้สองปุ่มนี้โกหก ส่วนปุ่มกลางพูด เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้สองปุ่มนี้มันพูดโกหก แบบพูดความจริง ส่วนไอ้ปุ่มนี้มันบอกว่าโกหก อ่ะ ลองดูอ่ะ อ้าว ถูกเช อ่ะ เยี่ยมมากเลย ฉันภูมิใจในตัวเธอนะเด็กน้อย อ่ะนี่ยังไงก็เถอะมันก็เป็นเพียงแค่การทดสอบง่ายๆนะ เมื่อเราไปต่ออุปสรรคมันก็จะยากขึ้นนะ ฉันแน่ใจว่าเธอคงได้เรียนรู้ประสบการณ์อะ ไปห้องถัดไปกัน อ่ะตอนนี้มันก็ดูง่ายนะ ในการแก้ puzzle ครั้งนี้เธอต้องสำรวจเขาวงกต เพียงคลิกสวิตช์ด้านขวาเพื่อที่จะลดระดับของอุปสรรค สวิตช์ถ้าเกิดเธอคลิกสวิตช์ ผิดอ่าก็จะโดนลงโทษงั้นระวัง ตายแล้ว อ่านไปไง ชีวิตก็ไม่ได้ดูเรียบง่ายเสมอไป เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพื่อที่จะค้นหาเส้นทางของเราเอง หากคุณหลงทางให้นึกถึงสิ่งที่คุณอยู่รอบตัวเรา และแน่นอนอย่ากลัวที่จะเลือกเส้นทางของเราเอง Asgore บอกให้คลิกขวาสุดเนาะ อืม โอเค เออได้เฉย อ่า อ่ะงานดีอีกแล้ว เธอคงเข้าใจแล้วว่า puzzle มันทำงานยังไงใช่ไหม อ่ะ ก็ข้างหน้างั้นมันก็จะมีอุปสรรคที่ยากขึ้นนะ ฉันจะอธิบายให้ฟังในห้องถัดไป รอด้วย อ่ะเรามาถึงแล้วล่ะ ประตูนี้เป็นห้องฝึกที่เก่านะแก่ ในฐานะที่เธอเป็นมนุษย์ใน monster ใต้ดินนั้นก็อาจจะโจมตีเธอนะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ monster จำนวนมากก็ยังค่อนข้างเกลียดมนุษย์ มากเลยนะ ไม่ว่าจะด้วย วิธีใดต้องตามเธอต้องรู้จักวิธีป้องกันตัวเธอเอง เออต้องการจะเรียนไหม ตอบเยี่ยมเลยแก อ่ะเยี่ยมไปเลย ปึ๊บ เนี่ยไอหุ่นดัมมี่ อ่ะ เมื่อ monster โจมตี เธอจะเข้าสู่ในโหมดการต่อสู้ ในสถานการณ์นี้คู่ต่อสู้ของเธอจะเป็นหุ่นฝึกตัวนี้นะ เมื่อเธอพร้อมที่จะเริ่มก็แค่เข้าใกล้มันเลย ขอคุยไง ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกนะ หุ่นมันไม่ทำอะไรเราหรอก เออก็อาจจะนะ ทำไม <laughs> พูดเหมือนไม่มั่นใจตัวเองเลย Asgore อ่ะเริ่มกันเลย ในการต่อสู้เธอจะมีตัวเลือกอยู่มากมาย เธออาจจะใช้แอคเพื่อแก้ไขอย่างสันติ แสดงความเมตตาในคู่ต่อสู้ของเธอ เธอมีไอเทมสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ หรือจะสู้เพื่อทางออกของเธอ ทำไมไม่ลองทำดูล่ะ อ่าเราจะเล่นแบบสายสันติก่อนดีกว่า เช็คดูก่อน Dummy Attack ศูนย์ Defense Yes คืออะไรเยียดเนี่ย คือเป็นของเก่า ที่ฉีกขาดแล้วเราจ้องมองที่มีความว่างเปล่าอ่ะ ดีดี เธอทำเพื่อตรวจสอบคู่ต่อสู้ของเธอ เธออาจจะได้เรียนรู้บางอย่าง ที่เป็นประโยชน์กับพวกเขาได้ นอกจากนี้เธออาจจะใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของเธอเอง และแอคต่อไปเพื่อที่หา เพื่อที่จะใช้อย่างสันติอ่า แอค ทอล์ก พูดคุย ฉันเดินเข้าไปหาดัมมี่ก็พูดเขาว่า Howdy สวัสดี ก็มันไม่ตอบกลับนะ อ่ามหัศจรรย์ ฉันเห็นว่าเธอได้คงได้เพื่อนใหม่แล้ว ดูเหมือนว่าเขาคงไม่ต้องการต่อสู้อีกต่อไปนะ บางที พวกบางทีเขาคงต้องการคนที่ต้องการพูดคุยด้วยนะ จากนี้เธอ สามารถแสดงให้ผู้ต่อสู้เห็นถึงความเมตตาได้ เมอร์ซี่ ฉันคิดว่านี่คงเป็นทั้งหมดที่เธอต้องเรียนรู้นะ ฉันหวังว่าเธอจะสนุกกับบทเรียนเล็กน้อยนะ อ่ะ ตอนนี้เราต้องไปละ บอกลาเจ้าหุ่นซะ อืม ดัมมี่ อ่ะ ลองคุยหน่อย ฉันเดินเข้าไปหาหุ่นแล้วพูดว่าลาก่อน เอ้ย อืม มันจุดจุดจุด อย่าบอกนะว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว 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 นั่นไง <laughs> มันมีชีวิต เธอ นั่นคือทั้งหมดที่เธอต้องพูดนั่นเหรอ หลังจากทุกอย่างที่ทำมาด้วยกันน่ะ เธอแค่พูดว่าลาก่อนนั่นเหรอ เหมือนมันไม่มีอะไรสำคัญน่ะ แล้วก็ แล้วก็ เธอคิดว่าสามารถแก้ไขปัญหาด้วยการพูดออกมาเหรอ จะมีข่าวมาบอกนะดัมมี่ คือมันไม่มีใครจะมาฟังหรอกเขาไม่ไม่ไม่มีใครจะมาฟังเขาว่า howdy หรอกในเมื่อพวกเขาพยายามจะฆ่าเธอน่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อมาหาคู่ต่อสู้ที่แท้จริง และฉันมาติดอยู่กับเธอเนี่ย ฉันไม่เคยหยาบคายแบบนี้มาทั้งชีวิต การปรากการปรากฏตัวของเธอนั้นมันทำให้ฉันเป็นแบบนี้ โมโหโกรธโกรธ แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันจะทำอะไรเมื่อฉันเป็นบ้า อุ้ยมีดอ้าว ปลายยังไม่ถึงกรอบคู่ต่อสู้เราเลย เออจุดจุด เออฉันสาบานว่าฉันมีมีดมากกว่านี้นะ อ่ะมันยังไม่จบอ่ะเว้ย จำคำพูดของฉันไว้มนุษย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พวกเราเป็นศัตรู <laughs> ดูหน้า Asgore เอิมก็ คาดไม่ถึงเหรอ อ่ะ เธอก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมอะ นั่นคือการฝึก การต่อสู้อ่า ก่อนที่เราจะไปต่อฉันอยากจะให้อะไรเธอสักอย่างนะ เป็นวารสารถูกเพิ่มเข้ามาใน key item นี่นี่คือวารสารแล้วก็ดินสอสีนะ โดยสิ่งนี้เธออาจจะใช้ เขียนอะไรก็ได้ที่เธอคิดว่ามันสำคัญนะ ไม่ว่าจะจดบันทึกหรือว่าวาดรูปก็ตาม ฉันแน่ใจว่าเธอจะใช้มันเป็นอย่างดี ในระหว่างนี้ฉันจะออกไปข้างนอกก่อนนะ จะได้รู้สึกอิสระที่จะจดบันทึกของเธอ ห้องนี้เป็นห้องที่ค่อนข้างเงียบสงบ สถานที่นี้เหมาะแก่การปิกนิกหรืองานเลี้ยงน้ำชานะ อ่าฉันต้องไปเดินเล่นหน่อยอ่ะ อ่าใช้เวลาของเธอซะ เนี่ยวารสารนะ เป็นเหมือนหนังสืออุ้ยกดผิด key item ไง อ่ะดูนะ เป็นการบันทึกการเดินทางของตัวเราอะ มอบให้โดย Asgore อันเนี้ยข้อมูล monster เหรอ ไง Asgore Asgore ไม่รู้การโจมตีหรือการป้องกันนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยสู้เขา เป็น monster แก่ ที่อันเนี้ยที่อาศัยอยู่ในรูสโฮมที่ต้องการให้ตัวเรานั้นปลอดภัย สถานะคือเป็นคนร่าเริงอะ ต่อไปทิมมี่ ไม่รู้การป้องกันหรือโจมตีอะไรอะ สัตว์ประหลาด แมวหมาที่พยายามจะฆ่าเราอะ สถานะคือหน้าขนลุก ต่อไปดัมมี่ ดัมมี่เรารู้การ การโจมตีหรือป้องกันนะตอนเราเช็ค ก็คือเป็นหุ่นฝึกที่มันมีความอาฆาตเราอะสถานะเป็นคู่ต่อสู้ของเรา เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ โอ้โอ้โหโหดูนั่นสิ เนี่ยมันชามลูกอม ทำไมถึงเธอไม่รักษาตัวเองอะ เธอได้รับหลังจาก เออเธอได้รับมันแน่นอนอ่า เดี๋ยวดูป้ายกัน กด C เพื่อเปิดเมนูของคุณนะ อ่ะเอาลูกอมกัน มีข้อความประมาณว่าห้ามเอามากกว่าหนึ่ง เอามา หยิบ Monster Candy ขึ้นมา อ่า ดี ลูกอมนี่มันเป็น item พิเศษนะ หากวิญญาณของเธอได้รับความเสียหายในการต่อสู้ เธอสามารถใช้ item ที่รักษาอาการบาดเจ็บได้นะ หรือเพียงแค่พักผ่อน อ่า มันก็จะรู้สึกดี กับวิญญาณของเธอฮะอ่า อุ้ย มาเชอโจมตี ฟอกกิตนะ อืม เช็คก่อน ฟอกกิตโจมตีสี่ป้องกันห้า ชีวิตดูเหมือนมันจะยากสำหรับ monster ตัวนี้นะ เอ้ย เอ่อ เออสวัสดี เจ้ากบตัวน้อย คือแล้วนายเป็นไงบ้างอ่ะ ฉันเห็นว่านายคงเจอเพื่อนใหม่ของฉันแล้วนะ ฉันต้องการ เอ้ยฉันต้อง ขอให้เราคุยกันทีหลังนะ เพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างยุ่งอะ เอ้ยไม่ปิดไม่ปิด เออขอโทษนะ Asgore แล้วเจอกันใหม่ โอ้ Asgore คุยแบบสันติมากอะ ใช้คำพูดพยายามแบบหลีกเลี่ยงไม่ให้เราต่อสู้นะ ถ้าเทียบกับคาเรียลนี่ทำหน้าโกรธ <laughs> โอ้ตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปต่อส่วนที่หลังรุชโฮม ฉันคิดว่าเราควรเดินเล่นสักหน่อยนะ มาชมวิวกันสักพักหน่อยนะ มาเลย แต่เท่าที่สังเกตคือรูสมีแต่ดอกทองงั้นเหรอ อ่ะได้กินดอกไม้ไหม ฉันรู้ว่ามันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะ ก็เพราะว่าพวกมันก็เป็นเพียงแค่ดอกไม้ แต่ดูสิมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะ แม้ว่าโลกนี้มันเหมือนจะเป็นคุกของพวกเรา ขังเราไว้ในใต้ดินที่ไม่เห็นท้องฟ้าสดใสและนกร้องเพลง ชีวิตก็ยังคงมั่นคงและด้วยความหวัง หวังว่าอนาคตจะมีความสุขและอิสรภาพนะ แต่นั่นมันก็นานมาแล้วนะ วันนั้นจะดูเหมือนเป็นวันที่โชคร้าย แต่ทุกคนก็คุ้นเคยกันดี ฉันพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้ monster มีความหวังและมีความสุข ถึงเราจะไม่ได้เห็นพื้นดินก็ตาม อย่างน้อยเราก็มีที่แห่งนี้ที่เรียกว่าบ้าน อิสรภาพเล็กๆน้อยๆของพวกเราคือโลกของเราเอง และบางทีมันก็อาจจะเป็นของเธอด้วย โอ้กอรี่เราอยู่ส่วนท้ายของห้องโถงแล้วเหรอเนี่ย เออนั่นมันวิเศษมาก เวลามันผ่านไปเร็วเสียเหลือเกิน ก็เฉพาะตอนที่เธอคงอายุเท่าฉันนะ <laughs> โอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ เธอทำก็เยี่ยมมากเลย อืม ทำไมทุกอย่างมันถึงได้ผ่านไปอย่างราบรื่นเลยนะ ก็นอกจากดัมมี่แต่ ฉันมั่นใจว่าตอนนี้เธอคงเข้าใจพื้นฐานพื้นฐานของรูชโฮมแล้วนะ อ่ะ เรากลับไปที่บ้านของฉันแล้วบางอ่าว กริงกริง โอ้ ใครกันเนี่ย เอาดิ ฉัน โอ้ กอรี่ มันค่อนข้าง ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ขอโทษด้วยมีบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันนะ ฉันต้องไปทำธุระนิดหน่อย ซึ่งหมายความว่าเธอคงต้องอยู่คนเดียวสักพักอ่ะ ฉันรู้ ฉันรู้ เธอได้พิสูจน์ความเข้าใจเกี่ยวกับรูชโฮมแล้วนะ ยังไงก็ตามดูเหมือนว่าจะมีคนก่อ ก่อแบบก่อความวุ่นวายนะ ไปก่อกวนพวก monster สร้างความเดือดร้อน อ่า ฉันเชื่อเชื่อใจเธอนะ แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเธออยู่อะ อ่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะมี โทรศัพท์อยู่นะ อ่ะ รับไว้อะ ได้รับ call phone ถูกเพิ่มเข้ามา key item หากเธอต้องการฉันโทรได้เลยนะ ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้นะขอให้ปลอดภัยนะเด็กน้อย โอ้ แต่ว่าไงจักในจักรวาลนี้ Asgore ก็ยังดูเหมือนเป็นผู้นำในรูทนี้เลย มีฟ็อกกินนะ ริบิตริบิต สวัสดีมนุษย์ ฉันต้องขอบคุณก่อนหน้านี้เลยนะ ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนหรอกนะที่จะมีความเมตตาเลยแบบนี้ ปฏิบัติ ต่อผู้อื่นด้วยความเมตตาเสมอนะ นั่นคือสิ่งที่ Asgore สอนมานะ ริบิต โอ้โห สังเกตได้เลยว่าเนี่ย ดอกทองเพียบเลย สงสัย Asgore เป็นคนชอบกินดาชา flower มากอะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเล่นต่อไหม ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนวะ โอเคฮะถ้าชอบก็ไลค์ subscribe นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปสวัสดีครับ